จากการจัดอันดับบิ๊กไบค์ยอดนิยม 10 อันดับของเมืองไทยในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือปี 2017 หรือปีพ.ศ. 2560 ที่ผ่านมา ผลก็ปรากฏว่านะครับอันดับที่ 1 เป็นของ Honda CB 650F อันดับที่ 2 CBR 650F อันดับที่ 3 Street Twin ของ Triumph อันดับที่ 4 Honda CB 500X อันดับ 5 Kawasaki Z900 อันดับ 6 CBR 500R อันดับ 7 Royal Enfield 500 Classic อันดับ 8 CB 500F อันดับ 9 BMW R 1200 GS และอันดับที่ 10 ก็คือ Versys 650 ผลก็ปรากฏว่านะครับมีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยว่าการจัดอันดับครั้งนี้นั้นวัดจากอะไร วัดจากยอดขายจดทะเบียนทั้งหมดครับ และก็มีหลายคนที่สอบถามเข้ามาว่า ทำไมยอดขายของ Kawasaki จึงสู้ Honda ในตระกูล 500cc ไม่ได้ โดยเฉพาะ Z650 Ninja 650 หรือว่า Versys 650 ที่อยู่เพียงอันดับที่ 10 ของตาราง ถ้าเปรียบเทียบยอดขายของ CB 500X Sport Adventure นะครับทำได้สูงกว่า Versys 650 ของ Kawasaki ถึง 3 เท่าตัว ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง CBR 500R ก็มียอดขายที่สูงกว่า Ninja 650 ถึง 2 เท่าครึ่ง ขณะที่ CB 500F ก็มียอดขายที่มากกว่า Z650 ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าจะมีการเปรียบเทียบระหว่าง Honda CB 650F อันดับที่ 1 ของ Big Bike ในเมืองไทยก็คือ จะมียอดขายที่มากกว่า Z650 ถึง 5 เท่าตัว ส่วนรุ่น CBR 650F ที่มียอดขายอันดับที่ 2 ของตารางนั้น ก็มียอดขายที่มากกว่า Ninja 650 ถึง 6 เท่าตัวเช่นกัน ก็จะเห็นได้ว่านะครับยอดขายของ Kawasaki ในตระกูล 650cc นั้นลดต่ำลงอย่างน่าใจหายตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ถ้าเปรียบเทียบกับยอดขายของ Kawasaki ER6N ในอดีตแล้วจะเห็นว่า Z650 รุ่นปัจจุบันนี้นะครับทำยอดขายได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไม Z650 ถึงสู้ CB 500F ของ Honda ไม่ได้ ส่วนหนึ่งที่รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตในตระกูล 500cc ของ Honda สามารถเอาชนะ Kawasaki ได้นั้นก็เป็นเพราะว่าเรื่องของราคาที่ถูกกว่า และมีการจัดโปรโมชั่นมาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นยอดขายที่ทำได้สูงกว่าจึงไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใด แต่อย่างที่บอกครับว่าแฟนๆ Kawasaki หลายคนก็มีความรู้สึกที่ไม่น่าเชื่อว่าจะพ่ายแพ้แก่ตระกูล 500cc ของ Honda นี่คือเรื่องจริงครับ วัดจากยอดขายยอดจดทะเบียนที่ทำได้ในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอันดับที่ 1 ก็คือ Honda CB 650F อันดับ 2 CBR 650F อันดับ 3 Triumph Street Twin อันดับ 4 CB 500X อันดับ 5 Z900 อันดับ 6 CBR 500R อันดับ 7 Royal Enfield Classic อันดับ 8 CB 500F อันดับ 9 R 1200 GS อันดับที่ 10 Versys 650 และนี่ก็คือ 10 อันดับ Big Bike ยอดนิยมของเมืองไทยในช่วงปีที่ผ่านมาครับ